มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเฮ็ดงานของแม็คโครเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เราขุดบ่อลงไปแป๊บหนึ่ง หม่องใดมันมีตาน้ำ ก็สิเห็นน้ำเอาะเจาะแอะแจ๊ะจั่งซี้แหละพี่น้อง แค่ขุดลงไปบ่กี่เมตร ก็เจอตาน้ำ น้ำก็สิซึมออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางที่บางหม่องตาน้ำอยู่ลึกก็ขุดลงไป 3 เมตร 2 เมตร 3 เมตร จั่งพ้อตาน้ำเนาะค่ะ อันนี้ขุดลงไปประมาณเมตรกว่าๆ นี่ล่ะพี่น้อง บ่ถึง 2 เมตรดี น้ำซึมออกมาแล้ว นี่ก็สิประมาณนี้ ขุดลอกบ่อน้ำ เพื่อไว้กักเก็บน้ำในฤดูฝน เพื่อทำการเกษตรเนาะค่ะ เอาไว้ใช้ยามหน้าแล้ง นี่ล่ะ อันนี้ขุดบ่ออยู่ในสวนทุเรียนเนาะจ้า